สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง คิดดี พูดดี ทำดี มีบุญ รวมเป็น คนดี คนดีนั้น ชอบที่จะทำแต่ความดี เช่นการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา คนดีย่อมจะไม่คิด ไม่พูด ไม่ตำหนิติเตียนผู้อื่นด้วยเจตนามุ่งร้าย การคิดหรือว่าเพ่งโทษผู้อื่นนั้น จะเป็นการก่อความเดือดร้อนวุ่นวายใจให้กับตนเอง หากจะตำหนิติเตียนเพื่อเป็นโอปนยิโก นั่นก็คือการน้อมนำสิ่งนั้นมาเพื่อเป็นการสอนใจตนเอง ให้ละชั่วทำดี ก็ยังพอเป็นประโยชน์ต่อตนเองได้บ้าง การตำหนิติเตียนผู้อื่นเปล่าๆนั้น แม้เป็นความถูกต้องก็ตามที นักปราชญ์บัณฑิตไม่สรรเสริญ เพราะผู้ที่ตั้งหน้าตั้งตาติเตียนคนอื่นๆ ย่อมมีจิตใจที่ขุ่นมัว และแค้นเคืองต่อการทำไม่ดีของคนอื่นตลอดไป ซึ่งโลกนี้มีคนไม่ดีอยู่เป็นจำนวนมาก และก็คนไม่ดีนั้นก็ย่อมทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นธรรมดา หากมัวแต่โกรธเคืองคนที่ทำไม่ดี มันก็จะต้องโกรธกันไปตลอดชาติ เพราะคนที่ทำไม่ดีไม่มีวันจะหมดสิ้นไปจากโลกนี้ได้ ก็ต้องคอยโกรธคอยเกลียดกันอยู่เรื่อยร่ำไป จะเป็นการหาทุกข์ให้กับตัวเองอย่างไม่มีวันที่จะสิ้นสุดนั่นเอง เพราะเหตุนั้น ผู้มีปัญญาจึงไม่นิยมติเตียนใครๆ โดยไม่มีเหตุมีผลอันสมควร เพราะนอกจากจะทำให้เกิดความทะเลาะวิวาทกันแล้ว ยังอาจจะถูกทำร้ายอีกต่างหาก เพราะคนไม่ดีก็ย่อมทำในสิ่งที่ไม่ดี ควรพิจารณาในสิ่งที่ประสบพบเห็น ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือว่าความชั่ว ให้เข้าใจถึงเหตุแห่งความดีความชั่วนั้นๆ เพื่อน้อมมาสอนใจตนเอง แล้วก็นำไปปฏิบัติในสิ่งที่ตนเห็นว่าดี แล้วก็ละเว้นไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ตนเห็นว่าไม่ดี จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีปัญญา รู้รักษาตนให้รอดพ้นจากความเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ สิ่งที่เป็นภัยสร้างทุกข์ให้กับตัวเราเองนั้นมากที่สุดนั่นก็คือ ความคิดที่ผิดจากคันรองครองธรรม ซึ่งจะมีอยู่ในใจของแต่ละคนอยู่แล้ว และก็พร้อมที่จะถูกผลักดันออกมาโดยไม่รู้ตัว มีหนำซ้ำ ยังหลงเข้าใจผิด คิดว่าเป็นความคิดที่ดี หลายคนจึงต้องเผชิญกับความทุกข์อย่างไม่รู้สาเหตุ เพราะฉะนั้น อย่าเชื่อความคิดตัวเองให้มากจนเกินไป ควรพิจารณาตรวจและก็ไตร่ตรองดูให้เป็นไปตามหลักธรรมะเสียก่อน ว่าสมควรหรือไม่สมควรที่จะพูดออกไปตามความคิดของตนนั้น บุคคลผู้ที่โง่เขลาเบาปัญญานั้น มักที่จะชอบอวดตนสำคัญตนว่าเป็นคนที่ฉลาด พอใจแต่จะเพ่งโทษของผู้อื่นเท่านั้น โทษของตนเองกองเท่าภูเขาก็ไม่สนใจใยดี วันคืนล่วงไปล่วงไป ก็ไม่อาจยกตนออกจากความชั่วช้าเร็วทรามนั้นได้ เหมือนหมู่หนอนที่เพลิดเพลินอยู่ในกองมูดกองคูด ไม่เคยคิดที่จะออกจากกองมูดกองคูดนั้นเลย คนผู้ที่โง่เขลาเบาปัญญาไม่เคยคิดว่าความคิดของตนเองเนี่ยจะเป็นตัวสร้างทุกข์สร้างภัยให้กับตนเองโดยแท้ จึงสนุกใช้ความคิดนั้นๆย่ำยีตนเองทุกลมหายใจเข้าออก นอกจากจะทำร้ายจิตใจตนเองด้วยความคิดไม่ดีแล้วเนี่ย ยังอาจจะทำร้ายผู้อื่นด้วยการกระทำที่ไม่ดีอย่างที่คิดไว้นั้นด้วย ส่วนคนผู้ที่ฉลาดนั้นย่อมเห็นว่าไม่มีอะไรจะสร้างพิษสร้างภัยให้กับจิตใจตนเอง ยิ่งไปกว่าความคิดปรุงแต่งของตนที่เกิดขึ้นที่ใจ เพราะเหตุนั้นผู้ฉลาดจึงมักตั้งสติกำหนดดูความคิดปรุงแต่งของใจของตัวเองอย่างเอาจริงเอาจัง ไม่ให้ความคิดปรุงแต่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาย่ำยีจิตใจของตนเองได้ การรู้จักควบคุมความคิดให้อยู่ในกรอบแห่งธรรมะนั่นก็คือความดีงาม ย่อมเป็นคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงทั้งต่อตนเองและผู้อื่นได้อีกด้วย เพราะเหตุนั้น จึงว่า คนดีทำดีได้ง่าย จะให้ทำชั่วนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะว่าคนดีย่อมไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น คนดีย่อมมีเมตตากรุณา มุทิตา และอุเบกขา คือพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องหมายของความดีนั้นอยู่ ตรงกันข้ามกับคนชั่ว ที่ทำดีทำได้ยากแต่จะทำชั่วนั้นเป็นไปได้ง่ายมากเพราะทำจนเคยชินอยู่แล้ว เพราะจิตใจเต็มไปด้วยกิเลสคือความโลภความโกรธและก็ความหลง อย่างที่ไม่เคยสำเนียกว่า สิ่งเหล่านี้เป็นภัยเป็นข้าศึกเป็นตัวสร้างทุกข์สร้างภัยให้กับตนเองมาแล้วมากมาย คนผู้ที่มีปัญญาดีจะพิจารณาอะไรก็แล้วแต่ จึงไม่ควรคิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือถึงแม้เป็นไปได้แต่ก็ยังไม่ถึงกาลอันควรเป็นไป ใครมัวนั่งคิดอยู่ก็เท่ากับว่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตนโดยแท้จริง ควรคิดในสิ่งที่จะเป็นไปได้ และเป็นไปในปัจจุบันอยู่เสมอ ได้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร และก็มีความมุ่งมั่นพยายามที่จะก้าวให้พ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงโดยชอบนั่นเอง คนเรานั้น ถ้ารู้จักกำจัดความคิดที่ไม่ดีที่บังเกิดขึ้นมาภายในใจ แม้เพียงวันละเล็กละน้อย ก็ถือได้ว่าเป็นบุญแล้ว ความสุขไม่ต้องไปถามหาก็ได้ เมื่อความคิดไม่ดีลดน้อยลง ทุกข์ก็จะลดน้อยลงไปตามๆกัน ความสุขก็จะมีมาเอง ความคิดที่ไม่ดีนั้นก็คือ ความคิดโลภอยากได้ของของคนอื่น ความคิดอาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น ความคิดที่ทวนกระแสแห่งธรรมะเหล่านี้ ใครมีมากก็ยิ่งทุกข์มาก และถ้ามัวคิดแต่ในเรื่องชั่วร้าย ตามการชักนำของกิเลสและคิดเพ่งโทษผู้อื่น อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่เห็นโทษแห่งความคิดปรุงแต่งไม่ดีของตนเองบ้างเลย จะวิ่งไล่หาความสุขได้อย่างไร ก็ไม่มีวันได้พบได้เห็นแน่นอน ความสุขย่อมมีอยู่ที่ใจ แต่ต้องหาวิธีที่จะไม่ทำให้ทุกข์มันเกิดขึ้นมาย่ำยีจิตใจ ด้วยการไม่สร้างเหตุที่จะทำให้เกิดทุกข์ ในขณะเดียวกัน ก็พยายามทำเหตุจะให้ความสุขเกิดขึ้นมาแทน อยากมีความสุขแบบง่ายๆก็ให้ระวังความคิดของตัวเองให้ดี คิดในวงปัจจุบันที่เป็นไปได้ และก็ถือเอาประโยชน์ได้ ถ้าจะคิดถึงอดีตอนาคตก็ควรเป็นอดีตอนาคตที่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันเท่านั้น และที่ไม่เกี่ยวข้องกับปัจจุบัน ก็ไม่ควรคิดเพราะเท่ากับเป็นการฝันลมๆแล้งๆ หรืออย่างที่นิยมเรียกกันว่า เป็นการสร้างวิมานในอากาศ และการคิดในวงปัจจุบัน ก็ควรคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นด้วย ควรคิดในสิ่งที่เป็นไปได้ ที่มันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ควรคิด ฝึกหัดควบคุมความคิดของตนเองให้ได้อย่างนี้ แล้วนานๆไปความสุขก็จะมีมาเอง ถ้าทำตรงกันข้าม ถึงอยากได้ความสุขอย่างไรก็ไม่มีวันที่จะได้พบได้เห็น ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหนๆ ที่พูดมาทั้งหมดนั้นคือเรื่องของคนดี คิดดี พูดดี ทำดีมีบุญ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง ฟังบทความนี้จบแล้ว ช่วยกดติดตามกดแชร์ ส่งต่อเพื่อแบ่งปันธรรมะนี้เป็นทานด้วยนะครับ เจริญในบุญครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ